มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมีทีเด็ดให้คุณผู้ชมนะครับผมเกียร์ Auto ยกสูงเป็นตัว Prerunner นะครับ4ประตูคุณผู้ชมนะครับภายในสวยเรียบหรูนะฮะ ขับดีขับนุ่มเครื่องทนยางใหม่4เส้นใครสนใจนะครับ Revo 2.4 150 แรงม้าอัตราการเร่งดีนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบถ้าคุณไม่อยากพลาดวันนี้ผมจะมารีวิวแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกจุดแน่นอนใครสนใจอยู่นะครับตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่อยู่ในช่องเซลล์หนวดหวดยับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับแบบละเอียดกระบะรีโวตัวสูงนะครับหน้าหล่อเรียบร้อยคันนี้ต้องบอกเลยว่าขับสบายขับนิ่มสุดๆนะครับเกียร์ Auto ด้วยคุณผู้ชมได้ยกสูง Prerunner นะครับผมสภาพดีสภาพสวยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางคุณผู้ชมนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปเต็มเซลล์หนวดจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับราคาดีสุดๆ 519,000 ผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 เท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจจะซื้อสดนะครับหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะฮะโทรหาผมเซลล์หนวดได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับสามารถ add Line ได้นะฮะ add Line กันเข้ามาอยากจะดูรูปเพิ่มเติมตรงไหนนะครับซอกไหนนะฮะ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับรายละเอียดดีครบถ้วนแน่นอนนะฮะคันนี้เลขไมล์ 160,000 โลเป็นรถหน่วยงานปลดระวางคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คระยะทุกระยะนะครับเข้าศูนย์ maintenance ตามรอบตลอดนะครับ คันนี้ประวัติดีประวัติใสแน่นอนนะฮะผมเซลล์หนวดการันตีให้นะครับกระจังหน้ามาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมเป็นแบบสีดำ piano black ดีไซน์ทรงรังผึ้งแบบนี้นะครับตัดกับสีโครเมียมสวยๆนะครับไฟได้หลอดฮาโลเจนนะฮะดูแลง่ายรักษาง่ายเป็นหลอดไส้ของเรานั่นเองคุณผู้ชมนะครับจะเป็นสายเป็น LED หรือว่าจะใช้หลอดเดิมก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับผม บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดรีโวมันไม่ใช่รถที่ดีที่สุดคุณผู้ชมแต่มันคือรถที่ทนที่สุดใช้งานดีที่สุดนะครับผมอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับอัตราการเร่งดีนะฮะเครื่องยนต์แบบว่าโอ้โหไม่ต้องไปดูแลอะไรเยอะคุณผู้ชมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ประหยัดด้วยนะฮะฝาโป้งนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมานะครับฝาเดิมจากโตโยต้าเลยนะฮะ โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองข้างนะครับไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้าแบบนี้ปั๊มโลโก้ Hilux มาสวยๆรอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทชิดเชื้อซุ้มล้อโป่งล้อคมๆดุๆแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับคิ้วขอบโครเมียมสวยๆคุณผู้ชมนะฮะกระจังหน้าร้อยรอยชนร้อยรอยบุบนะครับผมสภาพสวยกริบอยากจะมาลอง test drive นะครับทดลองขับนะครับโทรหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะฮะ รอยต่อตัวรถซ้ายขวาคุณผู้ชมต้องไม่มีตำหนิติเตียนแล้วรอยต่อรอยเชื่อมตรงนี้นะครับต้องแนบสนิทกันซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับผมสีบรอนซ์เงินนะฮะเป็นรถที่ดูแลค่อนข้างง่ายคุณผู้ชมพอลาเป็นรอยเนี่ยนะครับสีนี้ก็จะเห็นได้ค่อนข้างยากนะฮะทำให้แบบว่าหน่วยงานเขาเลือกใช้กันคุณผู้ชมสำหรับสีบรอนซ์เงินแต่จริงๆมันก็เป็นสีที่สวยนะฮะตัวแม็กตัวยางนะครับอันนี้ของเดิมเลยนะครับแต่ไม่ใช่ยางเดิมติดรถนะคุณผู้ชมยางเป็นปี 2024 BF Goodrich นะครับผมแล้วก็ดอกล่องยางเหลือหนาลึกดิสเบรก ABS เนี่ยมีมาให้เรียบร้อยนะครับแม็กไม่มีรอยถลอกมาโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยกริบน็อตยงน็อตยึดจุดยงจุดยึดนะครับ เดิมหมดเลยนะฮะปีกนกนะครับสภาพสวยเหล็กไม่เป็นสนิมนะฮะกระจกติดฟิล์มให้รอบคันภาษีพรบต่อไปครบๆคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเป็นสีโครเมียมแล้วก็มีไฟ LED ให้ในตัวนะครับโลโก้ Hilux นะครับมือเปิดโครเมียมเนี่ยมาครบแล้วนะฮะคันนี้ภายในกว้างๆนะครับสีดำนี่ หล่อๆนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถสวยงามนะครับไม่มีรอยบุบนะฮะ นี่คุณผู้ชมดูนะครับกว้างไหม4ประตูนะครับตัวยกสูงนะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้มีบันไดเหยียบขึ้นไปให้มีตัวกันลื่นไปให้นะครับดูรถมือสองเราดูอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับโครงสร้างนะฮะนี่ก่อนเลยคุณผู้ชมสปอตเม็ดอาร์คเราเดินมาดูตรงนี้ปุ๊บนะครับ ต้องกลมต้องสวยนะครับเอานิ้วลูบไปเอามือลูบไปเนี่ยนะฮะต้องไม่มี รอยบาดนะครับต้องไม่มีเหลี่ยมคมนะครับต้องเนียนเรียบเนียนลูบไปเนี่ยต้องไม่มีสะดุดคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานซอกน็อตนะครับเสา A นะฮะน็อตยึดพวก แก้มนะครับต้องไม่มีรอยขันรอยถอด นะฮะ นี่สวยๆแบบนี้สครับเพจตรงพื้นนะครับปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้นะครับผมมีร่องรอยการใช้งานมาบางๆนะฮะ นี่ซอกน็อตประตูน็อตยึดเสา B คุณผู้ชม เบอร์ 11 นะครับโตโยต้านะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขันคุณผู้ชมนี่ดู ซ้ายขวามันจะมีจุดยึดอยู่นะครับอันนี้เราสังเกตด้วยนะครับเสียเงินไปเป็นแสนคุณผู้ชมดูละเอียดนิดนึงนะครับ แผงประตูภายในนะครับมือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับที่วางแขนพักศอกจะเป็นผ้าหมดแล้วนะครับเรียบร้อย นุ่มข้อดีของเบาะผ้าคือนุ่มนะครับเดินทางไกลไม่ปวดหลังไม่ปวดตัวนะฮะแต่ข้อเสียคือเก็บฝุ่นนั่นเองนะครับผมเก็บฝุ่นดีเลยนะฮะถ้า ผมเห็นหลายท่านนะฮะเอาไปหุ้มหนังนะก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเบาะเดิมมันเป็นฟองน้ำแบบนุ่มคุณผู้ชมนะครับค่อนข้างสบายเลยกระจกนะครับมีสัญลักษณ์โตโยต้าโต้รามนะครับติดฟิล์มลูมิน่ารอบคันซีลยางเดิมนะครับนิ่มๆแบบนี้ซีลขอบประตูเล็บจิกไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับผมแล้วก็ตัวสปอตตัวอะไรพวกนี้แผงประตูค่อนข้างสวยนะฮะ ด้านหน้าด้านหลังต้องเหมือนกันหมดนะคุณผู้ชมนะ ดู นะครับ spot arc ชัดเจนนะฮะผู้ชม สันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยพวกนี้ต้องแกะมาดูนะครับรถปี 19ไอ้รถปี 18.19 นะคันนี้นะครับแล้วภายในนะฮะได้เป็น เบาะผ้า ที่วางแขนพักศอกมาครบนะครับผมตัวนี้มีเรื่องของคาร์ซีทรับรองที่นั่งสำหรับเด็กไว้ด้วยนะครับ ปรับพับได้ 60-40 คุณผู้ชมแล้วด้านหลังนะครับมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้พร้อมกับขอแขวนเกี่ยวยึดด้านบนนะครับไม่มีรอยจดรอยเจิมสภาพสวยขอราวจงราวจับอยู่ครบแน่นหนาชัดเจนนะฮะ แผงประตูเดิมๆนะครับกระจกเดิมทุกบานนะฮะลำโพงติดครบปกติค่าฝุ่นค่าเปื้อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนส่งมอบรถนะบอกได้เลยว่าสวยกริบแน่นอนไม่เคยติดแคลิบอยมาคุณผู้ชมคันนี้นะครับด้านท้ายกระบะสติ๊กเกอร์ Prerunner มาครบแล้วคัสซีสวยๆนะครับแข็งๆแบบนี้ไม่มีรอยดัดรอยเชื่อม อันนี้คือรถเกรดเอคุณผู้ชมตรวจสภาพรถได้เลยไม่มีร่องรอยนะครับผม การดัดการเคาะการซ่อมแซมใดๆแน่นอนนะฮะตัวไฟท้ายนะครับได้เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้มือเปิดโครเมียมกันชนท้ายโครเมียมมีบันไดเหยียบขึ้นนะครับเป็นสีดำด้านไว้ให้เซ็นเซอร์ถอยครบคันโลโก้ Hilux โลโก้รีโวเนี่ยมาครบเป็นตัว E นะครับผม ตัวเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดานะครับแม็กไลเนอร์นะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตึงๆเต่งๆแบบนี้นะครับสภาพสวยนะฮะราวจงขอจับขอยึดมีร่องรอยการใช้งานมาบางๆนะครับนี่ รางน้ำนะครับด้านหลังนี่ต้องดูให้ดีคุณผู้ชมตะเข็บพวกนี้นะครับน็อตยึดพวกนี้นะครับต้องไม่มีถอดไม่มีขันปั๊มโลโก้ 4L 4R ลูกศรชัดเจนนะครับนี่ดูให้ละเอียด คุณผู้ชมดูทุกซอกทุกมุมจริงดูรถกับเซลล์หนวดไม่มีผิดหวังแน่นอนเหมือนกับคุณผู้ชมนะครับมาชมตัวรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ โปรดได้โปรดคุณผู้ชมเสียเวลาดูสักนิดนึงนะฮะกับเงินเป็นแสนๆคุณผู้ชมคุ้มแน่นอนดูคลิปนี้จบตัดสินใจจองล็อกรถกับผมไว้ได้เลยนะครับด้านล่างนะครับเพลาเดิมเนี่ยเดิมท่อเดิมๆนะครับโช้คอัพช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะฮะยางอะไหล่มีไปให้ครบนะครับช่วงล่างเดิมแท้นะฮะไม่มีการดัดแปลงไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับโคมไฟเดิมแท้ทั้งสองข้างไม่แตกไม่ร้าวสติ๊กเกอร์อยู่เดิมทุกจุดนะครับผมสันเหลี่ยมมุมตัวรถสวยๆรางน้ำด้านท้ายคุณผู้ชมนี่ สภาพดี เนียนกริบนะครับเนี่ยไม่เคยติดแคลิบอยมาถ้าติดแคลิบอยมาตรงนี้มันจะเสื่อมสภาพมันจะเสียยางตรงนี้มันต้องถูกลอกคุณผู้ชมนะครับ สองข้างนี่คุณผู้ชมดูด้านข้างนะครับสวยนะโดนแดดแล้วสวยนะสีบรอนซ์เงินทำเป็นเล่นนะครับเอาไปใส่มีพี่ๆหลายท่านนะเอาไปใส่ roll bar นะครับช่วงขนของนะเป็นทำเป็น2ชั้นนะฮะเอาไว้กางเต็นท์นะโอ้โห คุณผู้ชม ดีไซน์แบบว่าเยี่ยมมากนะฮะลูกค้าผมแต่ละคนนะเอาไปทำรถวงรถบ้านเอาไปรถขนของ หลายคนหลายที่หลายทางมากคุณผู้ชมหลายแนวมากนะครับ พอไปแต่งแล้วก็ส่งรูปมาถ่ายมาอวดผมเซลล์หนวดนะโอ้โห เห็นแล้วอยากได้สักคันหนึ่งเลยคุณผู้ชมนะครับติดอย่างเดียวไม่มีตังค์นะฮะดูด้านบนคุณผู้ชมนี่ดูหลังคาไม่มีรอยด่างรอยยุบรอยบุบของสีนะครับสภาพสวยรถไม่เคยจอดตากแดดนานๆนะฮะรถหน่วยงานคุณผู้ชมไว้ใจได้นะครับเพราะว่าเขามีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดมีประวัติที่ศูนย์แน่นอน นะครับนี่ดูไม่มีกอไม้นะครับถ้ามีกอไม้คุณผู้ชมผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนซื้อไปแล้วนะครับ ถูกตรวจเจอว่ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาผมซื้อคืนเต็มจำนวนคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพชรยนต์นะฮะเปิดมานานกว่า 20-30 ปีแล้วคุณผู้ชมไม่มีเรื่องของ รถกอไม้ให้แน่นอนนะครับ ความ การบริการหลังการขายเนี่ยคืออันนี้คือสิ่งสำคัญเพชรยนต์เราไม่ได้ขายรถที่ถูกที่สุดคุณผู้ชมเพชรยนต์เราไม่ได้ขายรถที่แพงที่สุดเพชรยนต์เราขายรถที่สมกับราคาตัวรถที่สุดสมกับคุณภาพตัวรถที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงมันจะเยอะกว่าที่อื่น 20,000 30,000 แต่คุณผู้ชมมั่นใจว่าบริการหลังการขายผมมีประกันเครื่องเกียร์ประกันอะไรผมมีให้นะครับดูแลได้นะฮะ ดอกเบี้ยดีที่สุดนะครับเพราะว่าใหญ่ที่สุดแล้วในย่านมีนบุรีนะบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมนะครับเอามาดูตัวเบาะกันนะครับเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้ตึงๆนี่สันเหลี่ยมตัวเบาะครบๆนะครับตัวนี้แน่นๆแผงประตูด้านในสวยๆออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock นะครับ ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ครบนะครับเปิดฝากระโปรงเปิดฝาน้ำมัน นะฮะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมไม่เสื่อมสภาพไม่เป็นสนิมคุณผู้ชมดู นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะฮะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะ manual ผ้ายางมีมาครบนะครับกุญแจไขเสียบมี2ดอกคุณผู้ชม แบบปรับพับได้นะฮะ นี่นะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ อึ๊บนะฮะ คันนี้บิดกุญแจได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ คอนโซลนะครับเป็นสีดำแบบนี้พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็หุ้มหนังมานะฮะ โลโก้ชัดเจนนะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กให้ไฟครบนะครับเพิ่มเสียงวางสายรับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ตรงกลางเป็นดิจิตอลคุณผู้ชมนะฮะ ตรงกลางตรงนี้จะมีไฟบอร์ดสถานะเกียร์นะครับ เลขไมล์ 168,329 กิโลเมตรนะครับมาตรวัดเรือนไมล์แบบเข็มเรืองแสงคุณผู้ชมนะฮะน้ำมันเดี๋ยวผมเติมไปให้นะครับ ตัวนี้นะครับวิทยุนะครับ ครบครัน AM FM Bluetooth CD MP3 USB เล่นได้นะครับ AUX มีช่องเสียบให้นะครับ ก็จะยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะฮะเพราะว่าเป็นตัว E นะครับอันนี้คือหน้าจอเดิมของเขานะฮะของตัว Revo นะครับ ไฟฉุกเฉินติดครบปกติคุณผู้ชมไฟบอร์ดสนะแอร์แบ็กนะฮะ แอร์นะฮะมีมาให้ครบเป็นแบบ manual ดูแลง่ายรักษาง่ายตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น outlet charge นะฮะช่องชาร์จ ช่องเสียบกล้องช่องเสียบอะไรก็แล้วแต่คอนโซลด้านล่างตรงกลางนะครับจะเป็นที่วางแก้ววางของนะครับหัวเกียร์ใหม่ๆหุ้มหนังมาแบบนี้ นะฮะสภาพสวยเกียร์แบบขั้นบันไดมีเกียร์ต่ำไว้ให้นะครับเป็นเกียร์ S สำหรับพี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนเกียร์เองนะครับ ก็ทำได้นะครับนี่ เป็นเกียร์ S นะครับมันจะปรับเกียร์ได้เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5ถึงเกียร์6คุณผู้ชมนะครับผมปรับได้เลยนะฮะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมันขับขี่ในเมืองคุณผู้ชมกดปุ่มนี้ได้เลยหรือว่าถ้าเป็นชอบแบบแรงๆเร่งแซงขึ้นเขานะครับ Power Mode คุณผู้ชมรีดแรง torque ตอนต้นได้ดีมากทำให้รถฉุดกระชากมากขึ้นขับสนุกแน่นอนเบรกมือ manual คุณผู้ชมนะครับที่วางแขนพักศอกมีมาให้เป็นแบบผ้าสวยๆแบบนี้นะครับไฟบอร์ดสนะแอร์แบ็กติดครบปกตินะครับช่องกล่อง cool box มีให้ด้านในมีช่องแอร์เก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งคุณผู้ชมเอกสารคู่มือเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับผมมีเล่มดงเล่มดำชัดเจนนะครับรถหน่วยงานคุณผู้ชมประวัติดีประวัติสวยนะฮะต้องที่นี่เท่านั้นนะครับเพชรยนต์นะ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า500คันแล้วนะครับเยอะที่สุดในย่านมีนบุรีคุณผู้ชมนะครับซื้อกับเพชรยนต์ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังถึงราคาจะโดดหน่อยแต่คุณผู้ชมมั่นใจในระยะยาวได้เลยนะครับไม่มีเรื่องของคุณภาพตัวรถที่เสียหายแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกอไม้เนี่ยที่ใครหลายคนเจอคุณไม่เจอที่นี่แน่นอนนะครับผม เรื่องรถย้อมแมวที่ใครหลายคนเจอคุณไม่เจอที่เพชรยนต์แน่นอนนะครับเพราะเรามีช่างมีสถาบันส่วนกลางตรวจสอบนะครับโครงสร้างตัวรถตรวจสอบเครื่องยนต์ให้นะครับว่าได้กี่ดาว เคยแกะเคยซ่อมมาไหมนะครับผมอันนี้เราก็มีช่างข้างนอกตรวจให้นะครับผมไม่ใช่ช่างของที่เพชรยนต์นะฮะเป็นของที่อื่นนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้น็อตเนิร์ดนะครับสวยๆนะฮะ คุณผู้ชมดู เครื่องยนต์เดินนิ่งมากนะครับกระปุกเบรก ABS คอกองนะครับสวยๆนะครับแบบนี้ของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้น้ำยา coolant น้ำยาหม้อน้ำนะครับผมหรือว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง ผมจัดการให้หมดนะครับคานปีกนกซ้ายขวาปั๊ม R ปั๊ม L แบบนี้นะครับพี่ๆที่เป็นชาวต่างชาติก็สามารถซื้อได้นะมีเอกสารครบชัดเจนนะครับ พวก permit อะไรต่างๆถิ่นที่อยู่ชัดเจนนะครับออกรถผมได้เลยนะครับมาซื้อสดกันได้เลยหรือว่าจะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้นะฮะ แผ่นเพจนะครับผลิตปี 2018 นะฮะสติ๊กเกอร์มก.มาครบนะครับเครื่องยนต์ทนทานนี่เครื่องไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ ฝาเครื่องนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะฝาโปรงนะคุณผู้ชมแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศสันเหลี่ยมตัวฝาโปรงคมๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่บิดไม่เบี้ยวแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะสปอร์ตอาร์คนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมาครบ ใครที่สนใจอยู่นะครับกับ Revo 2.4 ตัว E นะครับคันนี้ติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมเครื่องยนต์ 150 แรงม้าอัตราการเร่งค่อนข้างดี และที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับผม 14-15 โลลิตรได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ชื่นชอบรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นอีซูซุนะฮะผมมีให้ครบเลยนาวาร่าอย่างนี้โอ้โห เพียบ ใครสนใจรุ่นไหนอยู่ก็สามารถโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะ 064-843-6587 นะครับผมเซลหนวด เพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ